สวัสดีค่ะ รายการนี้ก็คือบอยแก้ทรงแต่งจีบ แต่งจีบตรงขอบเอวนะคะ แต่งจีบขอบเอวสีดำล้วน กองนี้ มีเจ้าของแล้วนะคะ ลูกค้าออเดอร์ไว้ รายการนี้รับเฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้น ไม่วางหน้าร้าน ไม่วางหน้าร้าน รับเฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้น ขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ตัวนะคะ พี่ขาขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ตัว รับเฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้น ไม่วางหน้าร้านนะคะ ทางร้านจะคัดให้ แก้ทรงให้ตามออเดอร์เท่านั้น ขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ตัว อย่างเหมือนอที่เห็นเนี่ย เป็นของลูกค้านะคะ ลูกค้า สั่งเอาไว้ หลังจากโอนนะคะ จะใช้เวลาในการแก้ทรงและทำจีบประมาณ สามถึงเจ็ด วันโดยประมาณ หลังจากโอนใช้เวลาในการแก้ทรงทำจีบ สามถึงเจ็ด วันโดยประมาณนะจ๊ะ ไซส์แจ้งได้เลย ต้องการ ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง ต้องการ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด แจ้งได้เลย ทำเฉพาะออเดอร์เท่านั้น ทำเฉพาะออเดอร์เท่านั้นนะคะ แบรนด์ต่างๆนะพี่ดูได้ รวมแบรนด์ยุโรปค่ะ รวมแบรนด์ยุโรป Lee Levi's Wrangler Rooster Arizona Wrangler เห็นไหม Rooster นี่ ให้ดูแบรนด์ได้เลย Wrangler ป้ายหนังงานรุ่นเก่า สีดำล้วนๆก็ทำได้นะคะ สียีนล้วนๆก็ทำได้แล้วแต่ลูกค้าเลยต้องการสีดำหรือสียีนนะคะ รับเฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้นนะคะ ไม่วางหน้าร้าน ไม่วางหน้าร้าน ขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ตัวท่านใดต้องการทักแชทส่วนตัว ไลน์หรือเพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ